มาแล้วนะครับสำหรับเจ้า DENZA D9 นะครับคันนี้เป็นรถไฟฟ้าลูกค้าได้ไปเปลี่ยนสปริงมายี่ห้อหนึ่งแล้วครับแต่ยังมีอาการโคลงยนต์เยอะนะครับวันนี้ครับมาจัด Profender FIT-Z นะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมสปริงหน้าหลังนะครับทำได้ความสูงได้ standard และโหลด 1.5 คันนี้เลือกใช้เป็นความสูง standard ครับแล้วปรับได้ 16 step นะครับด้านหน้าเนี่ยมีลูกสูบใหญ่ถึง 52 มิลด้านหลัง 46 มิลนะครับเดี๋ยวใส่เสร็จดูวิธีขั้นตอนการทำแล้วเดี๋ยวไปลองกันครับว่ามันจะดีขึ้นสักแค่ไหนไปครับ หลอด รักเธอหัวฉันบอก
เอ้าพี่บีทำอะไรครับเนี่ย
ใจ ยังมีอาการที่เจอเธอนานนาน และพร้อมหรือยังล่ะ ก็ ลำโพงไดนาวติดรถไม่ร้อง ผมจะร้องลำโพง Profender ครับ ตอนนี้โปรโมชั่นซื้อลำโพงแถมโช้คนะฮะ แล้วจะไปหรือยังครับจะไปลองรถหรือยังครับคุณน่ะ
ไปครับไป
ผมรอนานแล้วเนี่ยไป test โค้งกันดีกว่า เอารถตู้ test โค้งนะฮะเป็นไงไป โอ้โห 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 เคยเห็นรถตู้ซิ่งป่ะ ไปลุย รถไฟฟ้าซิ่งนะฮะ ตัวคอสะพานกัน โอ้โห นวลน่ะ นวลน่ะ107ลงคอสะพานนะ คนละ feel คนละ feel โหจบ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  ท่านใดใช้ D9 อยู่นะ Denza D9 อยู่บอกเลยว่าชุดนี้รับจบครับ เดี๋ยวเราไปดูทรวดทรงภายนอกกันว่าเป็นไงไปดูดีกว่าไป ก็จากเมื่อกี้ที่ไปลองกันแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว DENZA D9 นะครับผมบอกเลยว่าหยุดอาการโคลงยนต์ย้วยล่อน ได้ดีมากนะฮะคือไม่มีการโคลงเลยแล้วก็ความนุ่มนวลก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะอันนี้ขนาดเราปรับเบอร์กลางๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งงานให้ลูกค้าไปใช้ test กันหลังจากการติดตั้งแล้วเรามีรับประกันหลังการขายแน่นอนนะก็เพื่อนๆท่านใดนะ สนใจโช้ครถไฟฟ้าแบบนี้หรือรุ่นไหนของ Profender นะครับทักหาเราสายตรงตามนี้นะครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับอย่าลืมนะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเจ้าลำโพงบลูทูธนะครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ